ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะตั้งหลายภารกิจนะครับ ก็คือผมจะต้องไปฆ่ามังกรให้ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำการสร้างบ้านนะครับ แล้วก็สำรวจโลกนะครับ ซึ่งผมจะเอาภารกิจสำรวจโลกก่อนนะครับ แต่ผมก็จะเตรียมตัวหลายอย่างอยู่นะครับ เพื่อทำการ ไว้เผื่อ EP หน้านะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งมาวางแผนกันก่อนเลย ผมจะทำการตัดไม้ birch ตรงนี้นะครับ เพื่อไปทำการ craft เป็น stick นะครับ เพื่อจะไปซื้อธนูเฮ้ยไม่ใช่ดิซื้อลูกธนูกับ villager นะครับ ใช่นั่นแหละ <coughs> นั่นแหละ เดี๋ยวไปซื้อธนูกับ villager เสร็จปุ๊บผมก็จะซื้อไว้สักประมาณ5 stack นะครับ เพื่อใช้สำหรับไป Nether นะครับ2ชุดนะครับ แล้วก็ไปโลกมังกร5ชุดนะครับ ผมจะไปยิงมังกรนะครับ ใช่ แต่ว่าผมยังไม่ไปใน part นี้นะครับ ผมจะสำรวจโลกก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นหลาย EP ถัดไปนะครับ คงไม่ใช่ EP นี้แน่นอน เพราะผมว่ามันเล่นนานเกินถ้าผมจะข้ามมังกรตอนนี้ ก็เดี๋ยวทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในหมู่บ้าน NPC นะครับ ผมรู้สึกว่าเกมมันกระตุกมากเลยเนาะ ใช่กระตุกจริงๆนะเนี่ย ผมว่าผมจะต้องไปหา mod อะไรวะ เพิ่ม frame rate ละ ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วเล่นอย่างเงี้ย มันกระตุกแบบโอ้โห ไม่ไหวว่ะ อันนี้ sugar cane ก็ปลูกไว้ตั้งแต่ part แรกก็ผมไปเล่นนอกรอบมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันหมู่บ้าน NPC นะครับ ก็หายตัวครับ หลังจากถึงหมู่บ้าน NPC ผมก็ได้ทำการลงเรือเลยนะครับ แล้วก็มาทำการหาพ่อค้าพเนจรนะครับ ซึ่งเขาก็ ขายอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆเขาก็เป็นโรคหิวหญ้านะครับ แล้วก็ตายไปนะครับ แล้วผมก็จะทำการรื้อประกอบอาชีพของ villager นะครับ แล้วเขาก็ไม่ยอมทำอาชีพนะครับ มันต้องแบบนี้สิครับโอเคแล้วผมก็ทำการแลก กิ่งไม้อันทรงพลังมานะครับ แล้วก็ หินเหล็กไฟนั่นแหละ <laughs> แล้วผมก็ได้ทำการมาประกอบวิชาชีพของ villager นะครับ โดยการรื้อมันออกนะครับรื้อแม่งทางหมู่บ้านเลยนะครับ เพื่อให้มันมาทำอาชีพผมมันเดียวนะครับ แล้วผมก็ได้มาทำการเข้าบ้าน blacksmith แล้วก็ของปล้นของนิดนึงมันก็ดีแหละ มันของต้นเกมอะไรมาก แล้วผมก็ได้มาทำการแลกกิ่งไม้นะครับ แล้วก็เจอสิ่งที่ผมต้องการนะครับ คือลูกธนูนะครับ พอผมแลกกิ่งไม้เสร็จผมก็มาแลกอาหารนะครับเพราะเดี๋ยวอดตายนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันกินนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะครับ พอกลับบ้านถึงนะครับ ผมก็ได้ทำการ craft ถังน้ำมานะครับ เพื่อจะทำฟาร์มข้าวนะครับ แล้วก็ฟาร์มแครอท potato นะครับ ซึ่งผมก็ต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะ ก็หายตัว
ทำจนมืดเลยนะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับก็ ค่อนข้างจะมืดแล้วนั่นแหละก็เดี๋ยวภารกิจต่อไปนะครับผมจะทำการลองสำรวจโลกกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวสักครู่นะครับหายตัวครับ
นะครับผมภูมิใจนำเสนอนะครับ mod อันใหม่นะครับ ที่มันจะทำให้ผมเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมตัดไม้นะครับ แต่จู่ๆผมก็เจอหมานะครับ ซึ่งแน่นอนผมต้องเลี้ยงมันนะครับ ก็ค่อนข้างจะ tame ยากนะครับ ก็เป็นหมาตัวแรกของบ้านนะครับ หมา biome นี้นะครับ เรียบร้อยได้มันมาแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกันเลยครับ ผมมาเคลียร์พื้นที่แถวนี้นิดนึงนะครับ ก็ ใช้เวลาเตรียมตัวนานหน่อยนะครับ ก็กว่าจะไปสำรวจก็นานนะครับ หลายวันอยู่นะครับ ก็หายตัวครับ
สิ่งที่ผมเตรียมตัวนานก็คือผมไปหาอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกสำรวจนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ หายตัวแล้วครับก็เดี๋ยวผมต้องไปนอนข้าวนอนก่อนนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ไม่น่าจะออกไปสำรวจได้นะครับก็หายตัวครับ ชมพระอาทิตย์ยามเช้าสวยๆนะครับแล้วก็มาเตรียมของนะครับ โอเคหาของแป๊บนะครับ ซึ่งผมว่าผมจะต้องการแบบ biome เชอร์รี่ก่อนนะครับหรือว่า biome ซากุระนะครับเพราะผมต้องการไม้มันเหมือนกันครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตามหา biome นี้ก่อนนะครับ ซึ่งถามว่าที่ไหนผมจะไปตามหาผมจะไปตามหมู่บ้าน NPC นะครับ เพราะมันน่าจะมีนะครับผม ใช้การคาดเดาการคำนวณของผมนะครับว่ามันน่าจะมีนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะเจอไหมครับก็หายตัว
โอ้ผมคิดว่าเกมผีสิงกันเนี่ยโคตรหลอนเลยพอใส่ mod อันนี้เข้าไป แล้วผมก็ได้ทำการเดินขึ้นเขามานะครับ เพื่อจะหา biome ซากุระนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เจอ โอเคเจอแล้วก็ได้วะ ผมก็ทำการวิ่งไปหาทันทีนะครับ ซึ่งมันก็แบบบรรยากาศมันก็หลอนๆผมได้ทำการเอาขวานไปสับที่ต้นไม้เชอรี่นะครับ หรือซากุระนะครับก็ได้ไม้ซากุระ <laughs> จะให้มันได้อะไรก็เดี๋ยวผมจะถางป่าซากุระครับให้มันเหลือต้นเดียวนะครับ
โอเคก็ยังชั่วเลยผมไปปรับกราฟิกมามันค่อยเป็นเกมที่สดใสขึ้นเลยจากเมื่อกี้ ก็ได้ผลงานประมาณนี้นะครับก็ หาไอ้เหี้ยนป่านะครับก็เหลือต้นเดียวนะครับปูเดียวเดียวปูเดียวได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็ทำการกลับบ้านก่อนนะครับก็หายตัวนะครับผมรอเก็บ sapling มันอยู่นะครับพอเดี๋ยวมันไม่พอนะครับกันตายนะครับถึงมันจะได้ประมาณ20 อันแล้วตอนนี้
บางทีผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่าผมไปเสียเวลากับอะไร เมื่อกี้มันก็ยังเช้าอยู่นะครับ แต่อยู่ดีๆผมก็ได้กลับบ้านกลางคืนเฉยเลย ก็งงเหมือนกันว่าผมไปเสียเวลากับเรื่องอะไรโอเคก็มาถึงบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวทำการไปฟูบที่เตียงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจทางที่ต่อไปนะครับว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็ได้ของมาประมาณนี้นะครับ sapling 92นะครับ กับไม้ หนึ่งชุดไก่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ทำการ ปลูกไว้ชั่วคราวแล้วก็เดี๋ยวน่าจะปลูกตรงนี้แหละ ก็ปลูกชั่วคราวโอเคได้แล้วแปลงซากุระชั่วคราว
สภาพนี้น่าจะชั่วคราวเลย
เข้ามาต่อมานะครับอันสดใสนะครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมของแล้วก็ออกเดินสำรวจนะครับ ซึ่งการเดินสำรวจนะครับ ผมก็ต้องปีนเขาแบบยากลำบากชมวิวอันสวยงามนะครับ ซึ่งมันก็สวยงามจริงๆนะครับ สวยตาแตกนะครับ แล้วก็ลงเขาแบบปลอดภัยนะครับ ไม่เชื่อดูจากหลอดเลือดผมอู้ดอกไม้ สวยงามมากผมชอบดอกไม้ แต่เราไม่ได้ชอบเธอนะอ้าวที่หายแล้วกูอกหัก หัวใจ ไอ้เหี้ยหมากัดไก่สัตว์มึงจะกัดกันหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย เราได้ feeling เลยเอาใหม่นะ ช่วยด้วยผมอกหักอีกแล้ว ผมอกหักกินดอกไม้
โอ้ยไม่เรื่องอะไรสาระ แล้วผมก็ได้ออกสำรวจต่อนะครับจนมาเจอกับความ
ว่างเปล่านะครับ ที่เธอมีให้ผมนะครับ นี่เราสถานะอะไรกันเนี่ย ใช่ผมอกหักอีกแล้ว
ผู้ชมดูสิมันช่างสวยงามอลังการงานสร้างเสือเกินสวยงามเหมือนเธอเลย แต่ผมจะนอนนะครับแต่พระเจ้าไม่ผมนอนนะครับโอ้เจอเป้าหมายแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะครับ ให้ผมนอนเถอะผมเหนื่อยทั้งวันแล้วผมอกหักตั้ง2 รอบแล้วเนี่ย โอ้อกหัก2 รอบแล้วให้ผมนอนเลยนะพระเจ้าพระเจ้า
โอเคตื่นเช้ามาผมก็ได้ทำการมาตัดไม้นะครับ เป้าหมายที่ผมต้องการนะครับ ก็ถ้าผมพูดแบบนี้มันจะยาวแน่นอนนะครับ ผมจะเลยจะทำการสำรวจแบบใช้เพลงสำรวจนะครับ ผมจะไม่ใช้ตัวสำรวจนะครับ ใช้ใจ ใจเธอ ใจเธอไหนล่ะ มีเธอที่ไหน เธอไหนวะ มึงก็เป็นได้แค่พี่น้องกับเขาอะ เป็นได้แค่พี่น้องกับเขาอะ พอเธอเฮียอะไรสาระ
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตอนนี้ผมจะต้องไปอาบน้ำแล้วครับมันดึกมากแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ